สวัสดีครับบ่าวรันนี่ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
ก็มาเจอกันช่วงเช้าๆครับผม EP นี้เนาะ
จ้า
ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนเมื่อวานพายุเข้าอย่างหนักเลยครับผมในตัวเมืองสกลนครเนาะในแล้วก็บริเวณรอบข้างบ่าวรันนี่ก็โดนผลกระทบนะเมื่อวานลมแรงมากครับผม สังกะสีจนปลิวไปแผ่นหนึ่งอยู่ตรงครัวนู่นนะครับ แต่ว่าฝนตกนิดเดียว
ฝนบ่แฮงเนาะบ่าวรันนี่
ใช่ แล้วก็ไฟดับนะเมื่อคืนไฟดับไปหลายชั่วโมงเลยเกือบ2 ทุ่มครับผมตั้งแต่4 โมงเย็น5 โมงเย็นเนาะฝนตกประมาณ5 โมงพ่อกับแม่บ่าวรันนี่ก็กลับบนเกือบค่ำเมื่อวานเนาะ
จ้า
พายุเข้าหนักมากนะครับเป็นพายุฤดูร้อน แต่เถียงนาเราปลอดภัยดีครับผมสังกะสีหายไปแผ่นหนึ่งนะครับ โอ้
ย่านลมมันยกเถียงนาน้อยบ่าวรันนี่ไปก็พอแฮงเด้
เถียงนาน้อยบ่าวรันนี่ก็ยังไม่เสร็จครับผมยังพ่อก็กำลังทำไผ่หญ้าอยู่เนาะทำให้มันเป็นแผ่นนะครับผมแผ่นเพื่อจะเอาไปปูเนาะก็เอาไปเอามาจากลุงนะครับหญ้าคา
เอามาไพเองอีกเด้เนาะบ่าวรันนี่
แมนพ่อบ่าวรันนี่ทำเป็นทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทำข้องทำที่ส่วนเนี่ยส่วนกุ้งนะแล้วก็สุ่มสักปลาพ่อบ่าวรันนี่ทำเป็นหมดทำให้เป็นแต่กระติบข้าว
หืม
เอาข้องที่เราไปหาอยู่หากินนะพ่อแล้วเป็นคนสานนะ
ติ๊บข้าวเฮ็ดบ่เป็นบ่
อืม
โอ้
พ่อทำไม่เป็นนะครับกระติบข้าวนะไปวันนี้วันนี้ไปเล่นพิณนะไปรับงานเล่นพิณนะ
ไปอีกแล้วบ่
แมน
โอ้
อยู่คนเดียวเด้อวันนี้นะนี่อยู่กับลุงตุยนะเฝ้าลุงตุยให้หน่อยนะวันนี้นะน้องตุยเนาะลุงตุยเนี่ยจะคลอดลูกแล้วนะครับ จะได้ลูกตรงไหนเนาะลุงตุยเนาะหาหรือยังที่คลอดลูกนะหาหรือยังยังบ่ให้แม่ดูเด้อวันนี้นะเด้อ <laughs> ดูตุงตุยให้หน่อยนะวันนี้นะนี่ตุงตุยก็มาเฝ้าบารนี่ตลอดเลยเมื่อวานฟ้าลงครับผมตุงตุยอย่ามากลัวนะครับ ตัวจะสั่นคอฟฟี่ก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นลูกตุงตุยคอฟฟี่นี่หายเลยนะครับเมื่อวานหาไม่เจอเลย
ลี่เลยแม่นบ่
ไปหลบฟ้าร้องนะครับไปวันนี้บารนี่ไปเล่นพิณนะ
จ้า
อยู่กับแม่เด้อห้ามตีกัน
โอ้ยบ่ตีกันแน่นอน
ห้ามตีกันกับแม่นะว่าบารนี่ไม่อยู่บารนี่กลับดึกนะครับวันนี้น่าจะกลับประมาณ2-3 ทุ่ม เพราะว่าเป็นงาน เขาเรียกว่างานบุญประจำปี งานเลี้ยงผีนะครับเลี้ยงผีก็คือ ถ้าแตกแขนงออกมาก็คือเป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อแล้วก็ นับถือผีนะครับนับถือแบบว่า บรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับเขาก็จะมีพิธีเนาะพิธีมาแล้วก็ จะเป็นขันข้าวนะครับแล้วก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน มี เหล้าบุหรี่มาตั้งไว้แล้วเขาก็ เหมือนเป็นร่างทรงอะนะ
อ๋อ
มันเป็นร่างทรงแล้วก็ เหมือน วิญญาณปู่ย่าตายายมาเข้าสิงแล้วก็เขาก็จะฟ้อนนะครับผมฟ้อนรำเขาก็จะมีซุ้มจำปาซุ้มดอกจำปาเขาเอามาลอยไว้แล้วก็เขาก็ฟ้อนตรงนั้นแหละ บารนี่
เขาเฮ็ดทุกปีบ่
ทุกปีนะครับแล้วก็มีทุกหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านนึงอาจจะมี3คุ้มนะครับคุ้ม1คุ้ม2คุ้ม3เขาก็จะจ้างทีมงานบ่าวรันนี่แหละไปเล่นพิณนะครับพิณให้เขาแล้วเขาก็จะฟ้อนนะครับฟ้อนรำ ประมาณนี้ตามความเชื่อนะครับก็ทำมาตั้งแต่ โอ้โบราณโบราณนะครับผมทำมาตั้งแต่บ่าวรันนี่จำความไม่ได้นะครับบ่าวรันนี่ก็เพิ่งจะเข้าไปวงการ เล่นพิณของ ความเชื่อนี้ก็ประมาณ 3-4 ปีแหละประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นงานเล่นพิณอยู่เนาะก็เหลืออีกประมาณ3งานวันนี้ก็จะหมดจ็อบแล้วนะครับปีหนึ่งก็หมดปีหนึ่งมีจ็อบประมาณ10ครั้ง บ่ไปดูป่ะ
ไปเลยบ่าวรันนี่
ไปดูไหม
บ่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาไปอยู่สักวันเดี๋ยววันที่29
อ่ะยังมีบ่บ่าวรันนี่
แมนวันนี้มีงาน เหลือวันที่22เนาะ22 29แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็วันนี้
อ๋อ
นะครับ ค่าแรงก็ไม่เยอะครับผมค่าแรงวันละ 1,000 บาท ไม่รวมค่าน้ำมันเนี่ยค่าน้ำมันเราต้องหักออกเติมน้ำมันรถไปด้วยนะครับผม
สรุปยังเหลืออัน800เนาะบ่าวรันนี่
น่าจะประมาณนี้นะครับไปนึ่งข้าวหรือยังวันนี้ก็จะ
ยังจ้า
หิวกาแฟแล้วนี่เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนครับผมแล้วก็ เดินทางไป รับงานเนาะหาตังค์ครับผมหาตังค์ เย็นนี้อาจจะมีเนื้อย่างก็ได้นะครับ ใช่ไหม
<laughs> ไปหามาปุ๊บแล้วก็ไปซื้อปั๊บเลยแม่นบ่บ่าวรันนี่
รอบก่อนก็เหมือนกันนะผมไปหาปุ๊บแล้วก็ซื้อปั๊บนะครับจะบอกว่าอยู่นาไม่ใช้ตังค์เนาะอยู่นาก็ใช้ตังค์เหมือนกันนะผมใช้ตังค์เยอะนะครับ แค่ไม่ได้ใช้ตังค์แค่บางอย่างเนาะ
จ้า
ค่าดองสาวตาดำก็ยังไม่ได้ส่งครบอยู่นะ เหลือแสนกว่าบาทนะครับผมยัง
<laughs>
ก็หาเรื่อยๆเนาะบางท่านถามมาว่า ทำไมบ่าวรันนี่ไม่ค่อยไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวนั่นอยู่นะครับในเมืองก็คือเราไม่ชอบเนาะ ไม่ชอบไลฟ์สไตล์แบบนั้นนะผมเราชอบไลฟ์สไตล์แบบเงียบๆเนาะ
จ้า
เป็นไงอยากไปเที่ยวงานสงกรานต์ไหม
บ่เดะสาวตาดำย้านเขารดน้ำ
ทำไม <laughs> สาวตาดำเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากไปเที่ยวที่แบบเป็นงานบุญประจำปีก็ไม่ไปนะ ขนาดบุญประจำปีบ้านบ่าวรันนี่ 2-3 วันก่อนนะ
บ่ได้ลงเลย
มีหมอลำซิ่งแบบคณะใหญ่
<laughs> บ่ได้ใกล้เลยเด้สาวตาดำนะ
ชวนยังไงชวนยังก็ไม่ไปนะครับผมก็เลยแปลกใจมากเขาบอกว่าชอบความสงบชอบนอนฟังเสียงนกเสียงกาอยู่แถวบ้านก็มีความสุขแล้วเขาบอก
ได้ลงแต่ใส่บาตรกับแม่เด้บ่าวรันนี่
อ๋อลงใส่บาตรกับแม่วันนั้นบ่าวรันนี่ไปเล่นพิณในวันนั้นก็เลยไม่ได้พาลงใส่บาตรนะครับไปบ่าวรันนี่พูดเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวต้มน้ำร้อนให้บ่าวรันนี่เด้อ
จ้า
ไปนึ่งข้าว
ไป
ตอนนี้ 6:30 แล้วครับผมยังพากันเดินชมสวนชมนกชมไม้อยู่ คือเราก็ไม่รีบเนาะเพราะว่าเราทำงานอิสระครับผมเราก็ไม่เร่งรีบกับเวลาเนาะแต่บ่าวรันนี่จับเวลาได้วันนี้นะ2 โมงเช้า 2:30ต้องถึงงานนะครับไปต้มน้ำเลยนะเดี๋ยวดูผักสักหน่อยก่อนว่าผักเป็นยังไงบ้างแล้วจะรดน้ำหรือเปล่าวันนี้นะครับคอฟฟี่
คอฟฟี่คือมาหันหลังคักแท้
ชมวิวเทเดอร์เนี่ยชมวิวเทเดอร์วันนี้เนาะสวัสดีครับคอฟฟี่สวัสดีครับนี่สวัสดีเป็นเด้อคอฟฟี่นะน้องคอฟฟี่เนาะ
ยืนคอฟฟี่อือหือ
นึ่งข้าวไป
ไปจ้า
บาลนี่จะไปแล้วนะนี่หยอกคอฟฟี่อยู่นั่นแหละหยอกตุงตุยเนี่ยหูตุงตุยนะหายใจแรงให้หนูหายใจหืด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 แล้วนะ
ตุงตุยสิออกลูกแล้ว
หู
อารมณ์บ่ดีเด้นี่นะ
กระโดดขึ้นรถไถก็ไม่ได้แต่ได้หูนะ
มาพี่ลูก
พูนพูเอาโหเดินกับสิล้มแหละตุงตุยนะ5 ตัวแน่นอนตุงตุยเนี่ยเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกก่อน
ลูกดิ้นนะบ่ห่านอยากอยู่นำคนเทเด้อตุงตุยนะ
ดิ้นแล้วเด้
ดิ้นแล้วบ่ไปทำคลอดให้ตุงตุยนำเด้อวันนี้นะ
<laughs>
พูนคอฟฟี่นะเล่นกับคอฟฟี่หน่อยคอฟฟี่บอกนะ
มาอวยดากมาเถอะคอฟฟี่
คอฟฟี่ก็อยากชมวิวเนาะดูแลตุงตุยให้หน่อยเด้อมันจะได้รู้มันจะวิ่งไปวิ่งมามันจะแบบวิ่งอื้นอื้นอื้นมันจะร้องเลย
นมใหญ่แล้ว สิมีแฮงเบ่งลูกอยู่บ่
ไม่รู้ต้องเอาอาหารแซ่บๆให้ตุงตุยกินน้ำ
มาจ้าสาวตาดำกับสิเกลือปลาถาบาลนี่บาลนี่เพิ่นก็ไปอาบน้ำเด้สายแล้วเดี๋ยวไปบ่ทันหลับจ๊อบจ้าปลาซิวนี่ก็กินคือกันเด้หัวอาหารนี่คือว่าปากน้อยๆล้มเม็ดหัวอาหารเฉย ฝนสิบ่ตกอีกบ่มื้อนี้เนาะ ฝนบ่น่าสิตกดอก แดดกำลังออกจ้า ฟ้าครึ้มๆ แดดนิดหน่อย แล้วหรือยังเนาะบ่าวรันนี่ สายแล้วเด้อ ต้มน้ำให้บ่าวรันนี่ก่อนจ้า เพิ่นว่าข้าวบ่ฟ้าวนึ่งก็ได้ คือสิบ่ได้ทันได้กินข้าวดอก ก็เลยให้สาวตาดำต้มน้ำให้ก่อน เพิ่นฟ้าวเด้ เดี๋ยวไปบ่ทัน บ่าวรันนี่นี่บ่กินก็ได้เด้ข้าวนะ เพิ่นกินอันกาแฟแทนข้าวเลยเด้ เพิ่นบ่ได้กินข้าวเช้าเด้บ่าวรันนี่นะ
น้ำร้อนหรือยังเอ่ย
เรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วบ่
แม่น
โอ้ เสร็จเรียบร้อย บ่แม่นเย็นแล้วบ่
โอ้ย ป้องกินนี่เลยบ่าวรันนี่
ต้องเอาร้อนๆ เด้ น้ำกาแฟแบบนี้นะ ไม่ร้อนไม่ได้นะ สารน้ำกาแฟจะไม่ออกมาเต็มที่
บ่าวรันนี่ซิมเบิ่งเลย
ร้อนบ่ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ร้อนมากเลย ร้อนบ่เนาะ น้ำนี่เนาะ โอ้ ร้อนได้การเลย
เป็นอายถั่วๆ สิบ่ฮ้อนจังใด
บ่กินน้ำบ่
บ่จ้า
แซ่บเด้กาแฟนะ อันนี้กาแฟสดๆ สารกาแฟจากรัฐฉานประเทศพม่าครับผม อาจารย์เติงเอามาฝากนะครับ โอ้โห หอมๆ นะครับ กินแล้วดีดพิณแบบพลิ้วเลยวันนี้นะครับ
ฟ้อนไปนำบ่
ก็ฟ้อนไปนำแหละเนาะ ม่วน เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ เดี๋ยวงานสุดท้ายพุ้นละ โอ้
หอมเป็นตาแซ่บแต่รสชาติแบบอุ๊ย ปลาละขั่วในมะขามเนาะบ่าวรันนี่
ต้องคนที่เคยกินได้ คนที่เคยกินแล้วก็รู้สึกว่าชอบกาแฟเขาจะเข้าถึงว่า กาแฟรสชาตินี้อร่อย ต้องกินบ่อยๆถึงจะเข้าใจ ถ้าไม่กินบ่อยไม่รู้เลย วันนี้กินแต่กาแฟสดไปกินกาแฟใส่นมหรอ ไม่ได้เลยบ่แซ่บเลยนะครับ กินกาแฟสดแซ่บกว่า อันนี้แล้วแต่คนชอบก็แล้วกันนะครับพูดเป็นกลางๆเนาะ ทีมงานบ่าวรันนี่ถามหาทุกครั้งนะครับเวลาไปเล่นพิณเนี่ยบอกว่า เอากาแฟมาหรือเปล่าเอากาแฟมาหรือเปล่านะครับอู้เขาถามตลอดนะครับตั้งแต่เขาได้ชิมกาแฟบ่าวรันนี่นี่เพราะว่ากินแล้วรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าเนาะรู้สึกว่าแบบ <laughs> ทำงานแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่มานี่ครับผมกาเฟอีนมันดีดเนาะ
มันดีดบ่
มันดีดมันแบบ อยากให้เราขยับตัวนะ กาแฟก็ทำง่ายๆครับผม ให้น้ำไหลผ่านนะเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็มีกระดาษกรองกรองเอาแต่น้ำนะครับ หอมนะครับ ถ้าซื้อเนี่ยแก้วละ120นะครับนี่นะสารมาจากประเทศพม่าเนี่ยแพงนะครับผม พร้อมแซ่บแล้วครับผม โอ
กลิ่น้ปั้นขั่วในมะขามเด้บ่าวรันนี่
เอา
<laughs> ขั่วในมะขามใหม่ๆนะ
กลิ่นหอม
อื
รสหวานรับประทานง่าย
ม
เพื่อนบ่าวรันนี่ทุกคนติดกาแฟงอมแงมครับผม จากคุณอั๋นนี่ไม่เคยกินกาแฟดริปนะครับไม่ค่อยกินกาแฟเลยแหละ พอมารู้จักกับบ่าวรันนี่เนี่ยโอ้ เวลาจะเข้าป่าแต่ละทีครับผมแวะมามีกาแฟหรือเปล่ามีกาแฟหรือเปล่านะครับ หอม
อื่นลงได้จั่งใดบ่าวรันนี่
แซ่บ ไปเดี๋ยวเวลาอีกประมาณ10 นาทีครับผมบ่าวรันนี่ก็จะเดินทางไปเล่นพิณแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในงานให้ชมกันนะครับผมว่า บรรยากาศจะม่วนแค่ไหนเนาะประเพณีแถวบ้านบ่าวรันนี่เป็นยังไงเนาะคล้ายๆกับถ้าโซนภาคเหนือก็ไปเปรียบเทียบกับว่าฟ้อนผีฟ้าประมาณนี้
สาวตาดำบ่เคยได้ยิน <laughs>
บอก ก็เล่นผีหมอเนี่ยเขาเรียกว่าผีหมอนะครับผีหมอเหยาประมาณนี้ เป็นบุญประเพณีแต่ไม่ใช่บุญของบ้านนะเป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคล ไม่ได้เชื่อทุกคนนะเป็นกลุ่มเขานะครับ เอา
<laughs>
แซ่บเด้
จ้างเงินสาวตาดำยังบ่กินบ่าวรันนี่
10 บาทเอา
บ่กิน
20 30
จอกละ 100 ยังบ่กิน
จบ บ่าวรันนี่กินเอง <laughs> กินละ 100 แล้วไม่จ้างให้กินเด้อนะครับ หอม
กินกินบ่าวรันนี่ สายแล้ว
ไป พร้อมแล้ว เดินทาง วิธียามเช้าครับผม ใส่ข้าว ไปเลยนะมันนี่
บ่าวรันนี่บ่กินข้าวก่อนบ่
ไม่จ้า ไม่ทันแล้ว
เอ้า
วันหน้าค่อยกิน
เดี๋ยวกะกระเพาะขึ้นเด้บ่าวรันนี่
โอ้ ของกินเยอะแยะ งานน่ะ เยอะเลยของกินน่ะ สามสี่กระโตกคุณน่ะ
กินข้าวก่อนจั่งไป
บ่ กินเลย กินกาแฟแล้วเช้านี้ ไป
ค่ะบ่าวรันนี่
เจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ
จ้า
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย ป๊า มาแล้วบ่าวรันนี่ แม่กะทา ย่านลูกไพร่ ย่านอันลูกชายเพิ่นยังบ่ทันมา
ครับผม
โอ้ย
กลับมาจนมืดจนค่ำ
ผู้ใดเนาะปะแป้งบาดนี้
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า
บ่าวรันนี่บ่ได้เด้อ
อะไร
ป๊า แม่มาเบิ่งแน่ แป้งเต็มหน้าเด้นี่แม่ ผู้ใดเพิ่นมาปะแป้งให้บาดนี้
เขาเล่นพิณไปแล้ว เขาก็ม่วนแล้ว เขาก็มาทาแป้งเนาะ สงกรานต์เด้
โอ้ยเนาะ แม่กะทาบ่าวรันนี่จนเดิกเด้
แม่ก็ยังบ่ได้กลับบ่ ป้า แม่ก็เป็นห่วงลูกไพร่เนาะ เพราะว่าเถียงนาหลังสุดท้ายนี่อันตรายนะครับ
บ่าวรันนี่กินข้าวหรือยัง
ยังเลย
คือบ่
กินข้าวแต่ 4 โมงเย็น บุกเขาเจ้าเลี้ยงข้าวอยู่
บ่
อ้าว รับตังค์
ป้า
อันนี้ค่าแรงนะนี่ เอาค่าแรง
ทิปอยู่ไส
เดี๋ยวจกหาก่อน
ก็เดี๋ยวอยู่เฮือนครัวได้ทิป
ข้างนี้มี 40
โอ้ยเนาะ
ข้างนี้มี โอ้หลายอยู่ดิ หนึ่ง โอ้ได้ทิป100
โอ้ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไปเบิดมือนั่นบอก
ห้า ได้ทิป120
ค่าทาแป้งเด้
1,120วันนี้
ค่าทาแป้งเด้บ่าวรันนี่
ค่าทาแป้งไม่ได้
โอ้
ค่าทาแป้งเขาให้M100ขวดหนึ่ง
สาวตาดำคือมาศูนย์แท้เนาะ
ป้าค่าแรงตั้งเยอะเลยวันนี้นะ
จ้า
พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
ไปบ่าวรันนี่
เดือนหนึ่งมีงานสามงานนะครับเฮ้ยจะงานสี่งานประมาณนี้ประมาณสี่งาน
บ่ จื่อบ่ได้ละบ่
ไม่ใช่เดือนนี้ แล้วก็หมดฤดูของการเล่นพิณแล้วพอเป็นบุญประจำปีเนี่ยเขาจะเล่นช่วงเดือนเมษานะครับ
ป้าเบิ่งในแก้มเพิ่นนะ
เอาอยู่บ่นี่เงินนี่
โอ้กะเอาล่ะเนาะ
เอากองไว้ให้แล้ว
ป้ากองไว้ให้แล้ว
ดมยาก่อนเสียตังค์ ได้ตังค์มาแล้วก็เสียตังค์นะครับ
ไปไปไปหากินข้าวบ่าวรันนี่ดึกแล้ว
โอ้
3 ทุ่มเลยเด้นี่นะ
ครับใช่ไหม โอ้ย เป็นห่วงเนาะคนยังบ่กลับอยู่ ไปแม่กลับบ้านเลย ป้าเป็นห่วงลูกสะใภ้ครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ โอ้ยังไปกลับบ้านอยู่เนาะ ปกติกินข้าวเสร็จก็กลับแล้วนะครับ เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงลูกสะใภ้นะครับ บ้านหลังสุดท้ายเนี่ยอยู่ทุ่งนา ข้าวยังอยู่บ่หมดหรือยังข้าวนะ เหลืออยู่บ่โอ้หิวข้าวพอดีเลยครับผม
อ้อมบอนนะช่วย
โอ้มีอ่อมบอนด้วย ไปกินข้าวก่อนนอนนะครับ ตอนเวลา3 ทุ่ม ไปกลับบ้านเลย แม่ก็นั่งรอจน3 ทุ่มนะครับ ว่าอยู่บารนี่ผ่านมาไม่เห็นเปิดไฟเนาะสงสัยอยู่นะว่ะ ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ แม่กลับไปนอนบ้านนะครับ กลับแล้วเพื่อนว่า <laughs> บารนี่มาแล้วก็กลับนะครับ มีอะไรกินบ้างเอ่ย ป้า
นี่แม่อ่อมบอนเด้
ใส่ชุด ใส่ชุดเซ็กซี่จังเลยวันนี้น่ะ
โอ้ยบ่าวรันนี่ฉันจะสินอนแล้ว
หาของกินให้ก่อนกินอย่างไม่รู้เอาไว้อยู่ใส่เนาะ กินอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วนะครับ หาให้บารนี่กินน้อยบารนี่กะไปทำงานหาเงินเนาะ โอ้ไข่เจียว
ไข่เจียวฝีมือแม่จ้า
แม่ทอดบ่
แม่
หายไปใส่ครึ่งหนึ่ง
แม่กิน
หายไปครึ่งหนึ่งนะครับโอ้กับข้าวมีไข่เจียวครับผมแล้วก็ ปิ้งปลาแห้งนะครับ เหลือครึ่งตัว <laughs> อันนี้อ่อมบอนโอ้ ใส่อะไรบ้างเนี่ยอ่อมบอนนี่
ใส่หนังเค็มจ้า
หนังเค็ม
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงด้วย
โอ้ยได้ตั้งหลายได้บ่
ปลา ชมคลิปได้ที่ช่องสาวตาดำนะครับผม อ่อมบอนใช่ไหม โอ้ บ่าวรันนี่ไม่อยู่นะครับวันนี้
ครั้งแรกเด้อ่อมบอนนะบ่าวรันนี่
ครั้งแรกในชีวิตอีก
แม่นจ้า
ปกติอยู่ลาวเขาทำอะไรกิน
สาวตาดำบ่เคยกินบอนจักเทื่อ
เอ้า จริงบ่
นี่แหละคือครั้งแรก
ถึงว่าอยู่ลาวไม่ค่อยเห็นขายเนาะ แม่น เขาบ่กินบ่ เขาบ่นิยมกินบ่
สาวตาดำก็บ่ฮู้คือกัน เห็นเขาเฮ็ดให้แต่หมูกินเด้
บ่ เออ <laughs> ไม่ หมูกินน่ะเป็นบอนคนละอัน เป็นบอนใหญ่ อันนี้เป็นบอนพันธุ์เล็ก คนกินได้
อ๋อ
ให้อาหารคอฟฟี่หรือยัง
ให้แล้ว
ผู้คอฟฟี่คือมานอนเฝ้าใช่สะ
ก็คิดฮอดพ่อเนาะ
โอ้ บ่คอฟฟี่บ่ คือมานอนเฝ้าใช่สะ เพิ่งให้อาหารไปก็คิดฮอดคนบ่ คิดฮอดบ่าวรันนี่บ่ คอฟฟี่บ่ โอ้ ห่างกันทั้งวันนะครับ
บ่าวรันนี่นี่
มานอนเฝ้าเลยเนาะ มากินข้าวก่อนครับผม แล้วก็พักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้ต้องไปอีก 1 วันนะครับ โอ้ย ช่วงนี้รับงานเล่นพิณนะ เลิกจนค่ำมืดเลยครับผม มาครับผม ทานข้าวด้วยกันครับ โอ้ย หิวข้าวจังเลย เขาเลี้ยงข้าวอยู่นะ แต่ว่าเขาเลี้ยงตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับ
แซ่บบ่
แซ่บมาก ไข่เจียว ดีนะที่ยังมีกับข้าวไว้นะครับผม ไม่มีเนี่ย มาม่าแน่นอน นะ อ่อมบอน ฝีมือใครเนี่ย อ่อมบอนเนี่ย
ฝีมือสาวตาดำจ้า
เปรี้ยวๆ เนาะ
แม่ใส่ยอดใบอันน่ะเด้ ใบอิหยังนะ
ใบอุโมงค์บ่
แม่น
เปรี้ยวๆ นะครับ แล้วก็มีหนังเค็มด้วยนะครับ ไม่ได้กินนานแล้ว แซ่บเนาะ หรือว่าบ่าวรันนี่หิวข้าวบ่ แต่ไม่ได้หิวนะ มากินข้าวด้วยกัน
คนหนึ่งกินข้าว คนหนึ่งจนสินอนแล้วมื้อนี้นะ
โอ้ย บ่าวรันนี่ก็ไปทำงานเนาะ เพื่อจะได้ตังค์ครับผม งานก็ไม่ได้มีทุกวันเด้อนะครับ
ตุ้ย
มีงานแค่ปีหนึ่งมี 10 งาน บ่าวรันนี่ครับผม มีแค่ 10 งานนะ ไม่ได้มีงานทุกวัน มีแค่นี้แหละงานนะครับ งานเล่นดนตรี
เดี๋ยวก็เบิดบ่
หมดเดือนนี้ก็หมดแล้วนะครับ เป็นบุญประเพณี บุญเดือน 3 เนาะ เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำประมาณนี้ ถ้าหมดเดือนนี้ก็หมดนะครับ ไป โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะก็เป็นคลิปสั้นๆนะผมบ่าวรันนี่ก็ไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้นะครับ ไปรับงานเล่นพิณเนาะเดี๋ยววันว่างๆจะทำคลิปยาวๆให้ชมกันนะครับผมช่วงนี้ยังติดภารกิจหลายอย่างนะครับ รับงานรับจ็อบก่อนช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าก็แล้วกันนะผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจบคลิปขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ
สบายดีจ้า
อย่าฟ้าวนอน
เอ้า
นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนบ่าวรันนี่ก่อน
ป้าวังอันคำนี้นะสาวตาดำคิดว่าฝนสิตกได้บ่าวรันนี่
บ่ตกบ่
บ่ตก
เอ้า
ลมแฮงแฮงจนว่าสิบ่ได้แกงแล้วบอนน่ะอ้อมบ่แม่นแกง
อยู่พุ่นกับบ่ตกเลย
บ่ตกบ่
ลมคือกัน
หิวข้าวอีหลีอันนี้
อยากข่าวเนาะทำงานหนัก